อะ What the fuck เอ่ม เพื่อนมึงจะบังเฟรมไปไหนเนี่ย โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม SALAPAO แคทเกมนะ วันนี้ก็เป็นเกม Roblox นะในแบบที่มีชื่อว่า อ่า Last Pirate นะครับ ใช่ แล้ววันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ก็จะมาสอนวิธี AFK นะครับ ฟาร์มบอสที่เกาะลิงนะครับ แล้วก็ AFK ฟาร์มเอ่อเจ้า ซึ่งทุกคนทุกๆคนก็คงจะรู้ เอ่อกันอยู่แล้วนะครับ วิธี AFK ฟาร์มโอ้มีคนมาขอผมเอ่อคนนี้คือเพื่อนผมเองนะครับ เออ เพื่อนที่โรงเรียนผมเองนะเออ เอ่อ เดี๋ยวนะ คือเอ่อก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปเนี่ย ผมได้ตีเจ้าไปสองตัวนะครับ แล้วก็ เอา candy นะครับ มาสุ่มได้กล่องทองนะครับ เออ แล้วก็ได้บิ๊กมัมมานะครับ เนี่ย ผมก็ว่าจะเออ เอามาแจกให้คนนี้นะครับ เออ นะครับ อ่ะ ก็ แจกไปด้วยนะครับ คือตอนแรกผมว่าจะแจกไปเลยนะครับ แต่ขอทำคลิปไปด้วยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า ยังไงไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ อ่ะ แล้วก็ให้น้องคนนี้เข้าไปนะครับ อ่ะ ผลบิ๊กมัมนะ ผมไม่เอาหรอกฟีนิกซ์ดีแล้ว โอเค ซึ่งวิธี AFK Farm อ่า เจ้าทะเลเนี่ย ก็ ขั้นตอนแรกก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ต้องมีเวลเยอะๆนะครับ แล้วก็เลือดเยอะๆนะ เพื่อไม่ให้เจ้ามันตีเราเอ่อรอบเดียวตายนะ แล้ว one shot นั่นเองนะครับ แล้วก็ ต้องมีอ่าเงินนะครับ ที่จะซื้อเรือด้วยนะ อ่า เพื่อเออเอาไป AFK นะ อ่า เราก็เออ มีคนจะมาด้วย ทำอะไรกันอยู่นะ เพื่อนผมน่าจะเติมเน็ตเก้าบาทเนี่ย <laughs> ดูจากทรงแล้ว น่าใช่แหละ โอ้โห โอเค ก็เราก็ขับเรือไปนะครับ อ่า จะบอกนะครับว่าจุดเกิดของเจ้าทะเลเนี่ย น่าจะมีแค่จุดเดียวนะครับ เท่าที่ผมเห็นก็ เป็นจุดเอ่อที่อยู่ด้านหลังเกาะแรกนะครับ ก็จะอยู่ เอ๊ะ อยู่เฉยๆไม่เป็นเลยเนี่ย โอเค ก็ มา ขับขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเลย จนกว่าจะเจอข้อความด้านบนนะครับ ขึ้นมาว่า เอ่อซีเบตหรือเปล่าซีบีดหรือเซเซเบตน่าจะซีบีดนะครับ ซีบีดเออ น่าใช่แหละ อ่ะ มันตกอีกแล้วเนี่ย <laughs> เป็นอะไรกับทะเลเนี่ยฮะ โอเค ต้องมาจอดรอมันด้วย อ่า นี่นะครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ย วิธีสังเกตง่ายๆเลยก็คือ เออมันจะมีหมอกนะครับ ขึ้นมาปกคลุม แล้วก็ เออตรงนี้น่า น่าจะเป็น เอ่อ จุดที่ผม เอ เอฟ เค ไว้แล้วอ่ะ ก่อนจะมาถ่ายคลิปนะ ก็ อ่า ผมจะสมมุติเลยก็แล้วกันนะครับ สมมติว่าเจ้าเกิดอยู่ เอ่อ ด้านหน้าผมตรงนี้เนี่ยนะครับ อ่า สมมติ อ่า สมมติผมไม่ได้อยู่ เอ่อ ตรงนู้นนะครับ แต่เจ้าเกิดตรงนี้นะครับ ให้เราขับไปที่ด้านหน้าเจ้านะ สมมุติว่าเจ้า เอ่อ อยู่ด้านหน้าเราเลยใช่ไหม อ่า ให้ขับ ให้ เอ่อ ปลายตรงนี้เนี่ย ไปชนที่ เอ่อ ตัวเจ้าทะเลนะครับ อ่า แล้วก็เราก็ต้องเอาใช้หมัดหรือว่าดาบของเราก็ได้นะครับ ในการ เอ เอฟ เค นะครับ ใครตีกัน <laughs> ในการ เอ เอฟ เค นะ คือจะใช้ auto click หรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องใช้ auto click อยู่แล้วแหละนะ เออ นะครับ ก็ เอ เอฟ เค อย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเลยนะ คือจะ เอ เอฟ เค ทั้งวันทั้งคืนเลยก็ได้นะครับ แต่ขอให้มีแค่ เซิร์ฟ V แค่นั้นพอนะครับ เนี่ย แบบนี้ไปเลยนะครับ เราก็จะได้ candy มาแบบ easy easy นะครับ โดยที่เราไม่ตายนะ เพราะว่าเลือดเราเยอะมากๆนะครับ เจ้าเนี่ยค่อนข้างจะตีเบามากๆเลยนะครับ ถ้าเราแบบเลือดเยอะๆ ไอ้แบตจะหมดแล้ว ออกก่อนนะพี่ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ เอ เอฟ เค เอ่อ ฆ่าเจ้าทะเลนะครับ อืม ทุกคนคงจะรู้กันหมดแล้วล่ะ เออ ผมลงคลิปช้ามากๆนะครับ คือเอาง่ายๆคือ เอ่อ จะพูดยังไงดี มันไม่รู้ว่าจะลงคลิปเกี่ยวกับอะไรแล้วนะครับ อืม และอย่างของผมก็ไม่ค่อยมีที่จะ เอ่อ เอามารีวิวด้วยนะครับ แล้วก็ขี้เกียจด้วยนะครับ ปนกันไปอย่างนี้แหละ จนกว่าจะลงคลิป เอ่อ ก็ไม่เดือนก็อาทิตย์สองอาทิตย์อะ <laughs> ช่องผม เออ คนก็เลยติดตามแบบ เออ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ก็ต่อไปนะครับ จะเป็นวิธีการ เอ เอฟ เค ฟาร์มบอสลิงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือการใช้ Tiny Task นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัด เอ่อ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ เอ่อ ไม่ ไม่ดีกว่า เออ ขอเปลี่ยนหน้าจอแป๊บ
เออ
อ่า ตอนนี้มาอยู่ เอ่อ ที่หน้าจอเต็มของเราเลยนะครับ นี่ก็จะมี Tiny Task นะครับ อ่า สำหรับคนที่ไม่รู้นะว่า Tiny Task มันคืออะไร ไม่ใช่โปรแกรมโปรหรือว่าแฮกแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็น Auto Click แบบบันทึกนะครับ อ่า ซึ่งมันเป็นยังไงนะครับ ก็ คือเมื่อเราบันทึกเอ่อการกระทำของเราไว้เนี่ย อย่างเช่น เอ่อจะขอเออเซฟไว้ก่อน อ่ะ อย่างเช่นเมื่อเอ่อเราจะ AFK ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นเอ่อ การเดินไปหามอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่กดที่ อ่าตรงนี้นะครับเอออันนี้สามนะครับตรงนี้ เป็นการเริ่มนะ อ่าแล้วก็เดินมานะครับ เนี่ยพอเดินมาถึงตรงนี้แล้ว อ่าสมมุติว่ามอนอยู่ด้านหน้าเรานะครับ แล้วกดปิดนะ อ่าแล้วก็ เราก็ต้องฆ่าตัวตายนะครับ เพื่อไปจุดที่เราอยู่ตอนแรกนะก็คือจุดเกิดของเรานะ แต่มันไม่ได้หันหน้าอย่างเงี้ย เออนะครับเราก็กดตรงนี้นะเพื่อเป็นการเออเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่งนะแต่ เราต้อง ไปที่ปุ่มตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่ เอ่อ continuous เหรอ playback ไม่รู้ นะครับก็กดตรงนี้เป็นการเอ่อ วนลูปแบบเอ่อ infinity นะครับ นี่อย่างงี้ นะครับ เนี่ย มันจะเล่นเอ่อให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ย เราแบบปรับวนลูปแบบ infin infinity นะครับมันก็เลยแบบ เอ่อไม่มีวันหยุดนะครับอ่าประมาณนี้ มันจะวนเอ่อ ทุกรอบนะครับเนี่ย ตอนนี้ขึ้นเป็นเลขสามแล้วตอนนี้มันรอบที่สามแล้วเดี๋ยว ขอปิดก่อน อ่ะคืออันที่จริงไม่ไม่ใช่คลิปแรกนะครับที่ผมเออ มาสอนวิธีฟาร์มด้วย Tiny Task นะก็น่าจะเป็นคลิปที่สามแล้วมั้งเนี่ย เออน่าใช่นะครับ ก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเออ ยังไงอะกดปิดไม่ได้หรือกดปิดไม่ติดหรือแบบเออ ยังไงอะมันค้างอะไรประมาณเนี้ย นะครับก็ให้ทุกคนนะครับ กด คือแบบยังไงอะ กด playback แล้วคือ ยังไงมันมันเลื่อนไปปิดไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ให้ทุกคนมาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาที่ playback hotkey นะครับ เป็นคีย์ลัดนะครับหรือเปล่าวะเออเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับของเออ ปุ่ม playback นะอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม recording นะครับเป็นปุ่มบันทึกนะ ขอผลหน่อย <laughs> ตังหมดเยอะ แม่งเอ้ย ตกลงกูจะได้เออ สอนวิธี เอ เอฟ เค ฟาร์มไหมเนี่ย เดี๋ยวขอตีสักหน่อยก็แล้วกัน โอ้ย แม่งโคตรลำบากเลย ถ่ายคลิปแต่ละครั้งกู ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> นี่คือวิธี การสอนที่แบบเออเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ ก็ทำให้ดูแม่งเลย คือมันเกิดอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ เพิ่งฆ่าเสร็จไปเมื่อกี้ มันเกิดไปจังเลย โอเค ขอตัวไปตีเออเจ้าทะเลเสร็จให้เสร็จก่อนก็แล้วกันนะครับ เออใครแบบขี้เกียจรอ ก็ก็ก็ไปถึงตอนที่ผมเออ สอน เอ เอฟ เค Farm บอสลิงก่อนก็ได้นะครับ เออ อ่ากว่าจะตีเสร็จ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ เอ เอฟ เค เป็นไง เอ้ย แม่งเหนื่อยใจ <laughs> ได้ผลแล้ว <laughs> อ่ะ โอเค ทุกคน เยี่ยม อ่ะ เมื่อเรามาถึงเกาะลิงและเซฟไว้แล้วนะครับ เราก็ ให้รีตัวละครของเรานะครับ อ่ะ แล้วก็รอเกิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอธิบายก่อนนะว่าทำไมต้องตั้ง playback เป็นเอ่อ ตั้ง playback hotkey เป็นเอ่อ เอฟ แปด นะครับ ก็เป็นเพราะว่าเมื่อเรากด เอฟ สิบสอง เนี่ยจะเป็นการ ถ่ายคลิปใช่ไหมอ่า เฮ้ย <laughs> ผมไปกด Windows เอาใหม่ นี่นะครับ จะเป็นการถ่ายคลิป ซึ่งมันจะมีขอบสีแดงๆอย่างเงี้ย นะครับ มันคือการถ่ายคลิปนะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไป เปิดตอนไหนเนี่ย อ่า แล้วเราก็ กดหยุดอัดนะครับ นี่ อ่า คือ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมไม่ตั้งเป็นเออ เอฟ สิบสอง นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ปรับเป็นตัวนี้ดีกว่า อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเผลอไปกด เอฟ สิบสอง แล้วแบบมันบันทึกนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า ให้ ตั้งค่าตัว playback hotkey เป็น เอฟ แปด นะครับ เพราะว่าจะได้ เอ่อ กดฟังก์ชันแล้วก็ เอฟ แปด ไปนะครับ เฮ้ย เป็นการ เอ่อ ไงอะ วนลูปนะครับ เออ ประมาณนั้นนะ โดยที่แบบเราไม่ต้องเอ่อยื่นเมาส์ไปกดคลิกเพื่อหยุดนะครับอ่ะ ซึ่งมันเป็นคีย์ลัดนั่นแหละ โอเคทุกคนนี่กูกดฆ่าตัวตายไปกี่รอบเลยเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ คือเราต้องกดรีตัวละครนะครับแล้วก็ต้อง save ไว้ที่เกาะ เกาะนั้นๆไว้นะครับ เกาะที่เราจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มนะซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนฟาร์ม เอ เอฟ เค ฟาร์มลิงนะ เราก็จะเออกด เริ่มกดนะครับเอ้ย เออเริ่มกดเลยนะครับเริ่มกดบันทึกแล้วก็ อ่ะใส่ของเครื่องแต่งกายนะครับถ้าเรามีนะก็ใส่ไปใส่ไปให้หมดนะครับแล้วก็จะเก็บของหรือไม่เก็บก็ได้นะครับ แล้วเราก็ เดินไปด้านเอ่อขวานะครับแล้วก็แดชไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับประมาณนี้แล้วก็กดถอยหลังนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับประมาณนี้ จะเห็น เอ็น พี ซี ตรงนี้แล้วเราก็กด เดินไปด้านซ้ายนะครับ หนึ่งอ่ะแค่นี้พอนะ แล้วเราก็เดินหน้า อ่ะแล้วก็ซ้ายนิดนึงอ่ะ แล้วก็กด E นะครับ กด E รัวๆเลยนะครับแล้วก็คลิกคลิกรับ quest รัวๆนะครับ เพราะมันจะมีเออบางช็อตที่มันจะกดไม่ได้ด้วยนะครับ มันอาจจะ bug หรืออะไรอย่างงี้ แล้วก็เดินมาด้านขวานะครับ จะ dash หรือเดินก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำเป็นการ dash นะ แล้วก็กดไปที่หมัดหรือดาบนะครับที่เราอัพไว้ อ่ะแล้วเราก็ กด skill หรือว่า auto click นะครับ อ่ะ อืมหรือว่ากดต่อยเฉยๆก็ได้เออเมื่อเราอัพตันแล้วหรือว่า เอ่อยังไงอ่ะ คือเออถ้าเราอัพตันแล้วหรือว่าอัพหมัดหรือ โอ้โห จบเลยหรือว่าเราอัพหมัดหรืออะไรแบบตันแล้วเนี่ยเราก็ใช้เอออันนั้นนะครับเป็นการเออ ใช้ฟาในการฟาร์มนะเออ ซึ่งเออเมื่อกี้เนี่ยที่ผมหันเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยทำไมผมถึงหยุดอัดครับ ก็เป็นเพราะว่านะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเมื่อเรากดบันทึกนะครับแล้วก็ คือถ้าเราแบบเออ เพลไปแบบโดยที่แบบไม่หันแบบหันหน้าจอหรืออย่างเงี้ย มันก็ไม่เออเป็นอะไรใช่ไหมแต่ อ่าเดี๋ยว ดูนะ คือตอนที่เราไม่หันหน้าจอมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะกด เพลย์ใหม่ เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เนี่ย แต่นะครับ เมื่อเราหันหน้าจอ อันนี้บอกไปก่อนนะครับ คือ Tiny Task เนี่ยห้ามหันหน้าจอนะครับ ในขณะที่กำลังบันทึกอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อเราหันหน้าจอในตอนที่บันทึกอยู่เนี่ย ทุกคนรอดูนะ จึ๊บ จึ๊บ เนี่ย สมมุติเราหันหน้าจอแม้แต่นิดนึง แค่เนี้ย อ่ะ เรากดหยุดนะ รีตัวละครแล้วก็รอดูนะครับ รอดูสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนี่นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ คืออันนั้นแค่เราแบบหันนิดเดียวนะครับ มันก็ไปขนาดนี้เลยนะ เออ นั่นแหละนะครับ ที่เป็นสาเหตุที่ผม เอ่อ หยุด เอ่อ การบันทึกไว้เพียงเท่านั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบมันหันหน้าจอไปมั่วซั่วไปหมดนะครับ อืม โอเค เราก็ต้องบันทึกใหม่นะครับ อ่ะโอเค เมื่อเรา อ่า ฆ่าบอสเสร็จเนี่ย เราก็ต้อง เอ่อ auto click ไว้ก่อนนะ เผื่อบอสแบบบาง บางครั้งเนี่ย มันอาจจะยังไม่ตายนะครับ เราก็กด auto click ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าบอสจะเกิดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็กดฆ่าตัวตายนะครับ แล้วก็กด replay แค่นี้นะครับ เป็นการ เอ เอฟ เค Farm นะครับ ซึ่ง เอ่อ ทุกคนจะทำตามผมเลยก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ก็ได้นะ คือจะแดชกี่ครั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่ ก็จนกว่าจะไปเห็น quest แล้วก็เจอหน้ากับลิงนะครับ แค่นั้นนะ เนี่ย ผมใช้วิธีการ เอ เอฟ เค เอ่อ แบบนี้นะครับ ในการฟาร์มเงินแค่นั้นแหละ ก็จะเอามาสุ่มผลนะ อ่า ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ผมถ่าย เอ้ย เมื่อกี้ผม เอ่อ กดบันทึกใหม่นะ เพราะว่า เอ่อ จะพูดยังไงดี เมื่อกี้เนี่ย ผม เอ่อ เผลอไปหันหน้าจอนะครับ ก็คืออย่าคลิกขวาค้างเอาไว้ หรือว่าอย่า เอ่อ เอานิ้วไปอยู่ด้านบนปุ่ม เอ่อ เมาส์ข้างขวานะครับ เออ เดี๋ยวเราแบบเผลอแบบไปกดคลิกขวาเข้าให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ เออ ผมคงจะไม่มารีวิวอะไรมากนะครับ ฟีนิกซ์เนี่ย เออ ก็น่าจะมีหลายๆคนที่รีวิวกันไปแล้วล่ะนะครับ ผมเนี่ยเป็นช่องที่แบบ เออ ลงคลิปช้ามากๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ เออ ก็แบบไม่ได้รีวิวนะครับ รีวิวไม่ทันเอาง่ายๆแล้วก็เป็นคนที่แบบ เออไม่ค่อยได้ฟาร์มอ่ะเออ แบบไหนที่แบบ ฟาร์มตันแล้วคือแบบจบเลยอ่ะขี้เกียจเลย <laughs> ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยนะครับ โอเคแค่นี้แหละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับลิงก์ของแอป Tiny Task เนี่ยผมก็จะแปะไว้ใต้ description นะครับแล้วก็ ลิงก์แมปเอ่อ Last Pirate ผมก็จะแปะไว้เหมือนกันนะครับแล้วก็ จะมีโค้ดแจกด้วยนะครับคลิปนี้เออ ก็อยู่ใต้ครับคอมเมนต์นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย